เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim CH อีกเช่นเคยครับ วันนี้กลับมาเกมที่ตั้งหลายปีผมเป็นเกมในตำนานที่มีชื่อว่า Mobile Legends นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็มาเล่นตัวที่ผมยังไม่ได้เล่นครับนี่ตัวละครตั้งเยอะแยะก็เปลี่ยนบรรยากาศในการเล่นRoV เป็น Mobile Legends บ้างครับ ก็ผมวันนี้จะมาเล่น sniper ที่มีชื่อว่าตัวฮีโร่ที่มีชื่อว่าอะไรวะกูยังไม่ทันได้พูดเลย ไม่ทันได้เห็นเลย ที่มีชื่อว่าอะไรวะ ไม่รู้ตัวเฮียอะไร คือผมเปลี่ยน ID ใหม่นะ คือผมไม่ได้เล่น ID มาตั้งนานนะครับ ก็ ต้องแบบว่ายังไงดี
Dead before they knew me.
ก็วันนี้ผมก็มาเล่นฮีโร่ตัว sniper เดี๋ยวผมไปรู้ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเพิ่งมาเล่น ID ใหม่เนาะ ID กากาโคตรๆเลย
Frog hair walk you down.
อ๋อ
Death kisses you on the forehead.
ลองหา ปัดแต่ได้เพื่ออะไรวะ ผมก็ยังไม่รู้ว่า skill มันเป็นยังไงครับ ก็วันนี้ ผมก็จะ
Remember to tell my little brother
มา
it's dinner time.
เอ้ยใจเย็นก่อน
Shoot.
อ๋อ อันนี้มันสามารถกระเด็นได้วะ
Shoot.
เอาแตกนะ แตกนะ อยู่ไปหนึ่งครับจังหวะนี้ ก็ผมกำลังฟาร์มเอาเงินอยู่ครับจังหวะนี้เพื่อเอาเงิน นะครับ ได้เงินเรียบร้อย ก็ผลักไปสิครับรออะไร
Shoot. I'm neither the hungry wolf
มี sniper ครับ
nor the sacrificial lamb.
ผมก็ ไม่รู้ว่าฮีโร่ตรงนี้มันชื่อว่าอะไรครับ แต่ที่ผม รู้ก็คือมันกวนตีนมากเวลา skill ที่มันเล็งแล้วก็เล็งเหมือนซูม sniper อัตโนมัติอะเดี๋ยวทางตัวไป
Enemy in range,
นี้
and you are too.
มันยังไม่เห็นยิงไป
Shoot.
ขับไปก่อนละอีเวน
You won't even know.
โอ้เฮีย อีเคียวมึงจะโหดไปถึงไหนวะ จะใช้ skill ที่หนึ่งทำไมวะ เอ้ย สวยครับ คิวไปสองครับจังหวะนี้ ก็ไม่รู้ว่าใครจะ kill เยอะนะ แต่ผมต้องได้ MVP แน่นอนเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ก็เซียนเหมือนเดิมนะ คือผมก็เป็นคนแบบว่าอย่างไงดี
Come a little closer.
คือเล่นโหมดแบบว่าเลเวลต่ำๆยังเจอคนกากครับ แต่ถ้าเจอเลเวลสูงๆก็น่าจะมีคนเก่งอีกตั้งเยอะแยะ มาได้เวลาเปิดตีแล้ว
One shot, one kill.
นี่มันโกงอยู่ที่ว่ามันเล่น sniper กี่ครั้งก็ไม่รู้นะ
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Shoot.
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหอย่างน้อยก็ได้1คิวครับตอนนี้ผมกำลังจะไปช่วยเลนกลางก่อนนะครับเพราะว่ามันมีตั้ง2คนนะ คาดิน่ากับไอตัวอะไรไม่รู้ไอตัวจำไม่ได้ละลองหุ่นแป๊บนึงครับจังหวะ
Enemy in range,
นี้ก็โอ้โหไปยิงโดนคลิปอ่ะ
and you are too.
ยิง ยิงยิงโอ้ยพ่อมึงตายเหอะไอ้เหี้ย มาดิมาดิมาดิ
Shoot. One shot, one kill.
แตกนะแตกนะ สวยอย่างนี้สวยครับ
Come a little closer.
เดี๋ยวผมซื้อไอเทมอื่นๆก่อนไอเทมที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับธนูอะไรนะธนูฟาร์มไอไม่ใช่ธนูธนูดูดเลือดในเกม RoV นะคล้ายๆมันเป็นหอกอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมฟาร์มไปนะ
Remember to tell my little brother.
โอเคเพิ่มเลือดไปหนึ่งนะครับ
Dinner time.
ตอนนี้ผมกำลังโอ้โหพ่อมึงตายเหอะไอ้เหี้ยกูแตกละ
Dead before they knew me.
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย What the fuck เดี๋ยวมึงโดนตีนกูแน่ไอ้เวร
You won't even know I've missed.
เดี๋ยวเหอะไอ้เหี้ยไอ้อะไรอะจำไม่ได้แล้วผมลืมชื่อแล้วครับเล่น Mobile Legends ไม่ได้มาเล่นตั้งนานครับผมต้องแก้แค้นก่อน เฮ้ยเมื่อกี้เจอ ใครวะ
I'm neither the hungry wolf
เมื่อกี้กูเห็น นะ
nor the sacrificial. One shot,
ไม่ถึงวะ
one kill.
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย มัมมอนมึงเสือฆ่าไปวะไอ้เหี้ยเลย
Shoot.
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ผมต้องออกไอเทมดูดเลือดนะ จะได้ดูดเลือดบ้าง ก็ฮีโร่ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อย่างน้อยตีได้ปะเอาป้อมมันก็จะไปถึงคิวป้อมเกินไปละไอ้เหี้ย มีปืนป้อมแม่งอะที่จริงผมน่าจะเอาไอ้ตัว กระตุ้นมานะ
Dead before they knew me. Shoot.
ไอ้เหี้ยพ่อมึงตายเหอะ
One shot, one kill.
ไอ้เหี้ยชิบหายเลือดผมอย่างน้อยวะ รับทราบกูจะวาร์ปก็ได้ วะ
Enemy in range, and you are too.
ไม่วาร์ปดีกว่ากูดื้อกูดื้อ กูดื้อไอ้เหี้ยกูดื้อแล้วไงวะ
Crawl,
โอ้ยเหี้ย
they lock you down.
โหดเกินไปละ
Death
เฮ้ยกูไม่ได้คิวสักคิวเนี่ย
kisses you on the
กูแต่มัวแต่ช่วยไอ้เวรเนี่ย
Shoot.
แล้วมึงจะไปตายหาพ่อไปถึงไหนวะช่วงนี้เนี่ย เอ้ยมึงเกินไปแล้วว่ะไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้มันเกินไปละตีพ่อแม่งละไอ้เวร
Shoot.
โอ้ยพ่อมึงตาย
Double kill.
มานี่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  มาฟาร์มเพื่อเอาเงินละ
You won't even know I've missed.
ได้เวลาไป บวกละ อย่างน้อยผมก็มีสปินนะเฮ้ยเค ได้เวลาบวกได้เวลาบวกครับ
One shot, one kill. Come a little closer.
อีดอกกวนตีนกูไอเวียน สวยครับ โอเค เดี๋ยวผมบอกไอเทมดูดเลือดเหมือนเดิมนะ แล้วอะไร
Remember to tell my little brother.
ขอเทม double ดูดเลือดเลยเฮีย double ดูดเลือด double damage โอเคได้เวลาไอ้พวกนี้มันขี้รุมว่ะ ผมนับบอกซึ่งหน้าไม่ได้ครับผมต้องเตรียมตัวแล้วครับเตรียมตัวล่องหนไอ้เฮียข้างบน
Shoot.
ผมมีตัวไอเสียบดูเลือดอยู่
Hmm.
เฮียโฟม
One shot,
มาดิมาดิในเกมมึงสู้ได้เหรอไอเวนโอ้เฮียนิดเดียวเกือบแตก
one.
โอ้ย เฮีย
You won't even know I've missed.
เสียดาย อีคาริน่ามึงจะมากเกินไปแล้วอีเวนเลย
Shoot.
โอ้โหไอ้คุยเอ้ยรัดกูหาพ่อมึงใครคิวเยอะมากกว่าวะผมน่าจะคิวเยอะแต่ผมก็ตายน้อยเหมือนกันนะ ถ้าผมไม่ได้MP ผมรู้สึกท้อเลยเฮียกูจะไม่มาเล่นเกมนี้ต่อไปแล้วไอ้เฮีย อุตส่าห์มาเล่นเกมใหม่ ละกูอุตส่าห์
Remember to tell my little brother.
มาเล่นเกมนี้ละไอ้เฮียไม่ได้มาเล่นตั้งนานเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยบาร์มอนก่อนนะ ไอ้เฮียบาร์มอนมันจะแตกแล้ว
Dead before they knew me.
ทำไงดีวะ
One shot, one kill.
ทำอะไรครับสาวๆ
Shoot. Shoot. Come a little closer. Crosshairs lock you down. Death kisses you on the one shot, one kill. Shoot.
Unstoppable.
I'm neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Rush your kill เจ็บโหดเกินไปไอ้เฮีย โอ้พ่อมึงตายเหอะ ดูเลือดไปนึง
Enemy in range,
เฮ้ย ใจเย็น
and you are too.
ใจเย็นไอ้น้องซอยเป็น1 เมตรนะครับ เหลืออันติขี้แตกแน่เลยครับ
One shot, one kill.
บอกไว้เลยขี้โหดนะครับไอ้น้อง เอาดิ เอ้ย ไอ้เหี้ย ตีป้อมแม่งละ
Far
ตีป้อมตีป้อมเข้าไปครับเพื่อนตีป้อมเข้าไป
lost you cry.
ตีป้อมไป
Yeah, you see
ก็มาดิครับ sniper โหดนะครับไอ้น้องเอาก็มาดิเฮียคิดว่า
One shot,
มึงเก่งไรไอ้สัส
one kill.
โอ้ยเฮียโหดเกินไปละ หมั่นไส้มึงว่ะไอ้เฮียเกือบแตกละ ระยะไกลมันไม่ถึงว่ะ ตีป้อมสีรับรออะไรครับป้อมแทบไม่ได้ตีเลยเฮียเอ้ย
Remember to tell my little brother.
ทำ มาแสเลเซอร์เฮียอะไรก็ไม่รู้
Dinner time.
ตีป้อมให้มันแตกแม่งเลย เอาก็มาดิมาดิ คิดว่ามึงสู้ได้เหรอคิดว่ามึงสู้ได้เหรอไอ้เฮีย โอ้ครับไอ้น้อง เดี๋ยวไปคุ้มการป้อมเลนบนก่อนนะครับจังหวะนี้ ไม่งั้นเลนบนแตกแน่ๆเลย ไม่รู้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 โอ้
I needed the
โอ้โอ้พ่อมึง
one shot, one kill.
ไอ้เหี้ยกับโดนเกี่ยวข้าวอ่ะไอ้เหี้ยคารีน่ามา
Dead before they knew me.
ดูเลือดไปมึง คาริซูช่วยกูด้วยนะ ไอ้คารีน่ามันอยู่เด่นบน
Come a little closer.
เดี๋ยวผมออกเดี๋ยวขอก็ได้นะ
You won't even know I've missed.
เต็มตัวเต็มตัว
One shot, one kill.
โอ้โห
Shoot.
เกือบแตกไอ้เหี้ย ดูเลือดดูเลือดก่อน
Shoot.
เอ้ย เอาทำไมผมค้างวะ เอ้า
Victory!
ไอ้เหี้ย เล่น sniper คนยอมแพ้เฉยไอ้เหี้ยเมื่อกี้อะไรค้างไม่รู้นะ ผมก็แปลกเหมือนกันว่ามันค้างเหี้ยอะไรวะโอ้โห MP ก็เป็นผมอยู่แล้วครับที่จริงผมเป็นมือใหม่นะ ผมเปลี่ยน ID ใหม่นะ ID เก่าผมจำไม่ได้แล้วมัน ยังไงไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะ ID เก่าอะ อย่างน้อยก็ MVP นะครับก็โหดเหมือนกันนะไอตัว sniper เนี่ย ถามว่ามันโกงไหมก็มันจะโกงอยู่กันเหมือนกันนะคือมัน เน้นเรื่องซอยซอยซอยเหมือนกับยอนละ คล้ายๆซอยเหมือนกับเอลสูแต่มันไม่เหมือนกับเอลสูนะมันกวนตีนนิดนึงคือมันยิงเร็วมาก มันยิงเร็วกว่าฮานูอีกไอ้เหี้ย ก็มาดูกันฮีโร่ว่ามันชื่อว่าอะไรนะมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมไป ดูก่อนว่าฮีโร่มันชื่อว่าอะไรนะเอ้ยจะไปกดเริ่มทำไมของไอ้เหี้ยไอตัวนี้ชื่อว่าเค เลสลี่นะครับก็เป็นตัวละครที่แบบว่า น่าจะเอามาเล่นได้แล้วก็เป็นตัวที่มันว่ายิงโลแล้วก็ กวนตีนมากซอยเร็วทีเดียวแตกเลยนะครับก็ ผมบอกเลยว่า เลลี่ก็เป็นตัวฮีโร่ที่แบบว่า มันก็โกงเหมือนกันนะมันจะโกงนิดนึงนะแต่ไม่ค่อยโกงสุดๆเท่าไหร่นะคือมันกวนตีนมากคือเรื่อง ulti ของเขาครับคือแบบว่ายิงแบบว่าซูมแบบว่า เล็งอัตโนมัติครับไม่เหมือนกับเอลซูที่มันแบบว่าใช้ skill ที่2ครับในการเล็งแบบว่าต้องเล็งให้มันแม่นนะ ผมบอกไว้ว่าเล็งรอบเป้าหมายคนอย่างเดียวนะยกเว้น creep นะ ก็ skill ต่อไปคือ skill แบบว่า skill ที่ว่าผลักเหมือนกับมันคล้ายๆกับ ulti ของเอลสูนะคล้ายๆแต่มันก็โหดเหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกันนะเลลี่ skill ต่อมาคือ skill ล่องหนเพิ่มความเร็วนะครับล่องหนมันดีเหมือนกันนะ คือแม้มันจะช่วยในการวิ่งหนีก็ตามนะครับก็ผมบอกว่าฮีโร่ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันส่วน skill ของฮีโร่ตัวนี้ครับเดี๋ยวผม คิดคำว่าเตรียมความพร้อมก่อนนะครับตัวนี้ skill ทักษะแล้วก่อนเดี๋ยวก่อน ตำราแล้วก็ ทักษะในการที่เขาจะต้องใช้อ่ะผมแนะนำให้ใช้จู่โจมมากกว่าเพราะว่าผมเลเวลน้อยนะผมไม่ค่อยได้ แบบว่าเท่าไหร่นะ แล้วก็กระตุ้นก็เอาไว้ใช้ในการยิงเพิ่มความเร็วแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วยนะคล้ายๆมันกับรอแหละเหมือนกับรอใน RoV นะประมาณนั้น แต่ผมว่าแนะนำให้เล่นป่าได้มันก็ได้เหมือนกันนะแต่ผมเอาไว้ทีหลังกัน ก่อนนะครับเพิ่งมาเล่นเกม Mobile Legends มาก็ ในกันแล้วก็ ใครที่ชอบอยู่ครับคนที่เป็นแฟน แฟนในการเล่นเกมMobile Legends ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับก็คลิปนี้ก็เพิ่งมาเล่นเกมMobile Legends นะนานปีแล้วครับผมยังไม่ได้เล่นเกมมาตั้งนานนะมัวแต่เล่นเกม RoV กับเกม Minecraft เกมอื่นๆบ้างครับก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ